สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบกับวัตถุดิบหลักของวันนี้กันเลยนะครับ ปลาเก๋าเพลิงจากคลิปที่แล้วนะครับ ปะ ลุย และอีกครั้งเนื้อปลาเก๋าเพลิงนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมทำเนาะ ผมหมักเอาไว้หนึ่งคืนนะครับ เนื้อมันก็แน่นขึ้นอย่างนี้เลย และเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำหนึ่งเมนู คือปลาเก๋าผัดเปรี้ยวหวานที่ทำง่ายมากๆให้เพื่อนดูนะครับ ก็เริ่มจากการเอาเส้นก้างตรงกลางของปลาออกก่อนนะครับ แล้วผมก็จะหั่นให้เป็นชิ้นๆ เพื่อที่จะกินง่ายนะครับ ผมจะเริ่มหั่นให้เป็นชิ้นหนาประมาณหนึ่งเซนนะครับ นี่ หั่นชิ้นหนาประมาณนี้นะครับ โอเค ปลาสำหรับเตรียมทอดเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องเคียงกัน แล้วต่อไปเครื่องของซอสเปรี้ยวหวานนะครับ ก็จะมีพริกเขียวพริกแดงแล้วก็หัวหอมนะครับ ก็ สับเลย ทาดา โอเค ต่อไปทำซอสเปรี้ยวหวานนะครับ ผมจะใช้โชยุนิดนึง ประมาณนี้ น้ำส้มสายชูเพื่อความเปรี้ยว มิรินนะครับ ใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็แคทชอป แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะครับ แล้วก็พริกป่นนะครับ เพื่อความจี๊ดจ๊าด แล้วก็คนเลย ชิมหน่อยก็ได้นะครับ อืม อร่อยละ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะปรุงรสปลานิดนึงด้วยเกลือนะครับ นี่ นิดนึงโรยลงไป ให้มันพอมีรสชาติ แล้วก็พริกไทยผงนะครับ นิดเดียว จากนั้นแป้งทอดกรอบนะครับ คลุกลงไปเลย บางๆนะครับ ไม่ต้องเยอะ สลัดแป้งส่วนเกินออกให้หมดนะครับ อย่าให้มันติดเยอะ เตรียมทอดละ ก็วิธีการเช็คนะครับ ว่าน้ำมันร้อนหรือยัง ก็ให้เพื่อนๆใช้ตะเกียบไม้จุ่มลงไป ถ้ามันขึ้นฟองแบบนี้ แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ใช้ได้ละ ผมจะทอดโดยใช้ไฟกลางจนสุกนะครับ โอเค ปิดไฟ จากนั้นทำซอสนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึง เครื่องที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลย ผัดให้มันสลดนิดนึง แล้วก็น้ำซอสที่เราทำไว้ใส่ลงไปเลย แล้วก็แป้งมันนะครับ ลงไปนิดนึงเพื่อให้มันข้น แล้วก็ผัดเลย อืม โอเค พอปิดไฟนะครับ อ่ะ เสร็จ กินแล้วครับ น่าเสียดายนิดนึงเนาะ วันนี้ปลาผมหั่นเนื้อบางไปหน่อย นี่ ตักปลาลงไปคลุกกับซอสแบบนี้ จิ้มจิ้มลงไป นี่ คลุกกับซอสนะครับ อืม อืม ปลาเนื้อแน่น ถ้าหั่นหนากว่านี้เพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับ อย่างนี้เลย อืม แล้วก็รสชาติซอสนะครับ พอดีมาก เยี่ยมนิดนึง อืม อย่างนี้เลย เอาสักชิ้นหนึ่งนะครับ จิ้มกับซอส แบบนี้ อืม อุ้ย <laughs> โทษทีครับ อืม แล้วก็กินข้าวสวยตามอย่างนี้ อืม แล้วเดี๋ยวผมขอตัวไป enjoy ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย